สวัสดีครับ ก็กลับมาพบกับอัปเดตภาพที่ขายได้ประจำวันนะครับ เอ้ย ไม่ใช่สิ <laughs> อัปเดตภาพที่ขายได้ อี พี ที่ สามสิบเก้า นะครับ เพราะว่าเราเนี่ยไม่มีประจำวันแล้วนะ เราจะพอกไว้ประมาณ สี่ห้า วันขึ้นไป นะครับ วันนี้เนี่ยก็จะเป็น อี พี ที่ สามสิบเก้า อย่างที่บอกไปใช่ไหมครับ แล้วก็จะเป็นประจำวันที่ ยี่สิบห้า ถึง ยี่สิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับอ่าก่อนอื่นขออนุญาตอีกแล้วนะครับ นานๆ สองสาม คลิปจะแปะสักทีหนึ่ง ก็วันนี้นะครับฝากงานไว้หนึ่งงานนะครับ เดี๋ยวจะแปะไว้ให้นะครับ รับสมัคร วี เจ นะครับ อายุ สิบหก ปีขึ้นไป แล้วก็มีทัศนคติที่ดีไม่ใจร้อนมีความขยันอดทนนะครับ อ่าทำมากได้มาก ทำน้อยได้น้อย และทุกคนทุกเพศทุกวัยสามารถทำได้นะครับ ไม่ว่าจะรูปร่างหน้าตายังไงสามารถจะทำได้ขอแค่มีเสน่ห์ในตัวเองก็พอนะครับ โอเคตามนี้นะครับ งั้นเดี๋ยวผมขออนุญาตแชร์จอไปดูอัปเดตภาพกันเลยนะครับ เริ่มจากชัตเตอร์เช่นเคยนะครับ ตั้งไว้ก่อน อิส อิส อ่า เอาละวันที่ ยี่สิบห้า ช่วงนี้จะบอกเลยว่าเงียบๆหน่อยนะโอเคครับ ตอนนี้ผมก็แชร์หน้าจอมาแล้ว เริ่มวันที่ ยี่สิบห้า เนาะ วันพฤหัสนะครับ มีแค่ สอง โหลดนะครับ ก็เป็น Wooden Table ที่ขายดีที่สุดในพอร์ตนะครับ น้ำทะเล ตอนนี้ก็มี หนึ่งร้อยห้าสิบหก โหลดแล้ว แล้วก็เป็นน้ำใส่สีผสมอาหารนะครับ ศูนย์จุดหนึ่งเจ็ด นะครับ น้ำส้ม มี สามสิบแปด โหลดแล้วนะครับ ตอนนี้ วันนี้เราก็ไม่ต้องรีบนะ เราก็ไปกันเรื่อยๆ เพราะว่าขายได้ไม่เยอะ <laughs> วันศุกร์ก็ สอง โหลดนะครับ ศูนย์จุดสองศูนย์ นะครับ ก็ภาพละ ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์ นะครับ ก็มีภาพ อันนี้เป็นน้ำ น้ำที่ผมใส่สีน้ำนะครับ สีน้ำสีเหลือง แล้วก็ย้อมไปย้อมมา มันเหมือนน้ำส้ม แล้วก็คลื่นค่อนข้างสวย ดูสิครับว่า เพิ่งส่งไปสิ้นปีที่แล้วนะครับ ตอนนี้มี ห้าสิบสอง โหลด ก็ถือว่ามีแววดีหนึ่งรูปนะครับ แล้วก็ background สีเทาดำนะครับหนึ่งโหลดนะครับ สองร้อยเจ็ดสิบสี่ โหลด อันนี้เป็นอันดับสองในพอร์ตในหมวดของ background สีเทาดำนะครับ วันที่ วันที่ ยี่สิบเจ็ด ขายไม่ได้ วันเสาร์ขายไม่ได้ เริ่มหลุดอีกแล้ว ช่วง ช่วงกลาง กลางปีอย่างเงี้ย เริ่มอีกแล้ว เริ่มยอดหายนะครับ อันนี้วันอาทิตย์นะครับ ก็มีหนึ่งโหลดนะครับ เป็นภาพน้ำเก่าๆนะครับ ศูนย์จุดหนึ่งสี่ นะครับ เมื่อก่อนผมถ่ายภาพน้ำสวยกว่าตอนนี้เยอะเลย นะครับ <laughs> โอเค แล้ววันนี้ยี่สิบเก้านะครับ จริงๆวันนี้ยังไม่หมดวันนะ ตอนนี้ที่ผมถ่ายคลิปอันนี้ลงเนี่ย อัดคลิปลงเนี่ย เป็นเวลา แปดโมงเท่านั้นเองนะครับ ก็มี Wooden Table สองโหลดนะครับ หนึ่งจุดหนึ่งเจ็ด เหรียญนะครับ ก็เป็นรูปเดิมเมื่อกี้ <coughs> แล้วก็มี Wooden Table อันเก่าๆนะครับ ศูนย์จุดสองศูนย์ นะครับ อืม อันนี้ก็ หายไปนานแล้วเนาะ หายไปเป็นปีๆแล้วเพิ่ง เพิ่งกลับมาขายได้นะครับ เสียงไม่มี <coughs> ขออภัยนะครับ ถ้ากระแอมเยอะ อันนี้เนี่ย เป็นทุ่งหญ้าแห้งๆนะครับ เมื่อก่อนจำได้ว่าไปถ่ายที่พังงานะครับ แล้วก็ภาพ ศูนย์จุดหนึ่งหก นะครับ เป็นภาพน้ำส้มอีกแล้ว น้ำส้มเมื่อกี้ที่ใส่สีน้ำนะฮะ แล้วก็ภาพน้ำ ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์ นะครับ น้ำเก่าๆ แล้วก็ภาพ background blur นะครับ ผสมสี ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์ นะครับ อันนี้ก็ ผสมเฉดสีนิดหน่อย เอาภาพเดียวกันมาพลิกซ้าย เอ้ย กลับหัว ไม่ใช่พลิกซ้าย มากลับหัวนะครับ ก็มีสามโหลดนะครับ เรียบร้อยหมดแล้วสำหรับ Shutter เราไปดู Adobe กันต่อ Adobe ก็มาเรื่อยๆนะครับ เงียบยิ่งกว่า Shutter อีก <laughs> ช่วงนี้ ตอนนี้มี สี่ร้อยเก้าสิบแปด โหลดนะ รวมในยอดของปีนี้ เราจะเริ่มกันตั้งแต่ ยี่สิบห้า นะ เดือนห้า โอเค ก็มีภาพ อ่า background blur ผ้าเป็นริ้วๆสีน้ำตาล <laughs> สีน้ำเงินฟ้าๆ น้ำตาลที่ไหนแล้ว ศูนย์จุดสามหก เหรียญนะครับ แล้วก็ภาพ background สีแดงเป็นภาพป๊อปอันดับสองในพอร์ตนะครับ เป็น background blur เหมือนกัน หนึ่งเหรียญนะครับ แล้วก็ภาพเบาะหลัง เห็นไหมว่าเบาะหลังขายดีมาก เบาะหลังนี่ ศูนย์จุดหกหก นะครับ แล้วก็ background กราฟิกนะครับ ที่ทำขึ้นเอง สีออกน้ำตาลส้มๆนะครับ ก็ ศูนย์จุดสามหก นะครับ แล้วก็ background สีชมพู background สีชมพูที่ขายดีในพอร์ตเหมือนกัน ศูนย์จุดเก้าสี่ นะครับ แล้วก็ภาพ background ภาพเป็นริ้วๆสีฟ้า น้ำเงิน ศูนย์จุดเก้าเก้า แล้วก็ background สีดำ มี ริ้วนิดหน่อยนะครับ ศูนย์จุดสามหก แล้วก็ภาพป๊อปนะครับ background สีแดงนะครับ ศูนย์จุดสามหก แล้วก็ Wooden Table ที่ขายดี ศูนย์จุดสามหก ทุกคนจะเห็นว่าราคาแบบย่อมเยามาก <laughs> เดี๋ยวนี้ แล้วก็ background สีทองทองน้ำตาลนะครับ ศูนย์จุดเก้าสี่ โอเค เรียบร้อย วันนี้น้อยมาก น้อยมากจน sad เลย แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ เพราะว่า อืมเพราะว่ายังไงแล้วเนี่ย เดือนนี้ผมก็ได้เยอะละเนาะได้เยอะ ได้เยอะจาก Shutterstock ที่ได้ ภาพจาก เอ ไอ เนาะที่เขาซื้อไปเป็นตัวอย่างอะไรเงี้ย โอเคก็ทุกคนก็ขยันส่งงานต่อไปครับเพราะว่า มันจะมีช่วงเวลาที่ดี ช่วงเวลาที่ขายดีและช่วงเวลาที่ยอดตกอะไรอย่างงี้เป็นเรื่องปกติผมทำมาจะเข้าปีที่สี่แล้วผมก็เข้าใจนะ ถึงแม้ยอดจะยังไม่เยอะแต่ผมก็รู้สึกว่ายังไงมันก็ได้เงินอะไม่มาก เงินเล็กเงินน้อยก็ถือว่าเป็นเงินนะครับ วันนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ก็สวัสดีครับ